สวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดี
ว่าแต่วันนี้มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับที่หินมันส่องสว่างออกมาท่านเรียกผมมีอะไรหรือเปล่าครับ
ก็ ข้าเนี่ย มีภารกิจให้เจ้าน่ะทำอีกแล้ว
ภารกิจอีกแล้วเหรอครับ
ใช่
คืออะไรอะครับ
ข้าเนี่ย ชื่นชอบในการศิลปะ การต่อสู้ของเจ้ามาก ข้าชอบมาก การต่อสู้ของ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับก็คิดถึงพี่ๆทุกคนมากเลยนะครับ ก็วันนี้นะพี่ๆมันก็น่าจะมีเรื่องอีกแล้วนะครับก็คือ ไอหินก้อนนี้เนี่ยคือพลอยหรือเพชรดิบก็ไม่รู้นะครับที่ พระราชาได้ให้ผมมาก็คือมันส่องสว่างอีกแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น ก็ ต้องไปนะเพราะว่า ก็เคยคุยกับพระราชาไว้แล้วนะครับก็ผมไม่ได้ไปมือเปล่าด้วยผมก็มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับพี่ๆแต่ว่าฝนเนี่ยตกหนักไปหน่อย เพิ่งจะหยุดไปไม่นานเองนะพี่ๆแดดเริ่มจะมานิดหน่อยแล้วนะครับ ก็ ผมเตรียมมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็คือกล้วยกับมะพร้าวน้ำหอม ในเมืองของท่านเนี่ยไม่มีมะพร้าวน้ำหอมนะผมเจอแต่เป็นมะพร้าวต้นสูงๆครับมะพร้าวธรรมดา ก็ผมเลยจะเอา ของจากที่นี่ไปให้ท่านลองกินดูนะครับ ก็ต้องดูได้ว่าท่านเนี่ย เรียกผมมาเรื่องอะไรที่หินเนี่ยมันได้ส่องแสงมานะครับพี่ๆ ก็ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยดีกว่าแต่เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ย ฝากพี่ๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผม PEE ชมป่าด้วยนะครับส่วนคนที่เพิ่งมาดูคลิปผมอ่ะก็ฝากพี่ๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยครับ ไปกันเลยครับพี่ๆก็ตอนนี้เราก็ จะเดินทางกันต่อเลยนะครับ พี่ๆทุกคน ก็ช่วงนี้เป็นช่วง หน้าเห็ดโคลนด้วยนะครับ ก็เดินไปก็ ดูซ้ายดูขวาด้วยนะ ถ้าเกิดเห็ดออกก็ว่าจะเก็บไปให้ ท่านพระราชาเมืองลับแลด้วย ก็ผมก็มานอนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับพี่ๆ ก็คือ ฝนเนี่ยตกทั้งคืนเลยติดต่อกัน3 วันแล้วนะครับ ก็ผมเนี่ยส่วนมากตอนนี้ก็คือเหมือนจะใช้ชีวิตอยู่ในป่าเลยนะครับ เอาเปมาผมก็เป็นคนนอนง่ายๆนะครับมีเปมีกองไฟ หรือขึ้นไปนอนบนห้างผมก็ อยู่ได้สบายแล้วนะครับ ก็ไกลมากนะครับพี่ๆ เฮ้ยพี่ดู ความสวยของธรรมชาตินะครับ แต่กลิ่นเนี่ยเหม็นมากเลยนะครับ ลุยกันต่อครับ เดี๋ยวต้องเดินขึ้นไปอีกไกลเลยนะครับพี่ๆ แต่ก็ไม่น่าไกลเท่าไหร่ละ เพราะผม เดินมาจะได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ธรรมชาติครับ พี่ๆอยากรู้กันหรือยังครับว่า ใครเป็นคนได้ พระเจ้าห้าพระองค์ไป ก็ผมได้เลือกไว้แล้วนะครับ1 คน ไม่รู้ว่าพี่ๆ FC คนไหนจะโชคดี ก็เหนื่อยมาก ก็พี่ๆหลายคนให้ผมปรับเรื่องการเดินไปพูดไปมันทำให้เหนื่อย แต่ผมก็ ถึงจะเหนื่อยกายแต่สบายใจนะครับ ก็อยากให้พี่ๆไม่เบื่อไม่เหงานะครับ ในการที่พี่ๆเดินป่าพร้อมกับผม พี่จะได้ไม่เบื่อไม่เหงาด้วยนะครับ หลังจากที่เปิดคลิปก็ได้เดินมาประมาณ ชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วนะ โอ้ย ก็ได้ถึง หินยักษ์แล้วนะพี่ โอ้ย หินยักษ์นี้ก็คือครึ่งทางของเมืองลับแลแล้วนะครับ โอ้ยสวยงามมากนะครับ ก็เหมือนทุกครั้งนะครับ เราจะพาไปชมลายหินกัน เห็น ผมไปดูในช่องอาจารย์ ช่องใช้ใหญ่เนี่ย อาจารย์ยวนบอกมันเป็นแผนที่อะไรสักอย่าง หรือมีพญานาคอาศัยอยู่ในนี้นะครับ โอ้ ลื่นลื่นลื่นมากพี่ ต้องเดินดีๆนะครับ ก็นั่นเลยครับ เหมือนจะเป็น แผนที่ของ ผมไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวจะเกิดอันตรายกับ เมืองลับแลนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยฝนตกไปด้วย มันไม่ได้ทำให้ป่าเย็นขึ้นเลยนะครับ ต้นไม้อาจจะเย็น แต่คือตอนนี้ผมเนี่ยเหงื่อแตกไปหมดเลย อ่ะพี่ๆ เดี๋ยวผมค่อยถ่ายให้พี่ๆดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาพี่ๆเกินไป เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปเลยครับ ก็ตอนนี้นะครับพี่ๆก็ผมก็ ขอพักก่อนสักครู่นะครับ อีกไม่ไกลละ อีก 3-4 โลก็ จะถึงประตูทางเข้าของเมืองลับแลแล้วนะครับ ก็พี่ๆอยากรู้ไหมครับ ใครคือผู้โชคดีที่ได้ พระเจ้าห้าพงไป ก็ ชื่อใน YouTube อะ เป็นชื่อภาษาไทยครับ เป็นชื่อภาษาไทยนะครับ แต่ผมไม่บอกว่าเป็นตัวอักษรไหนผมให้พี่ๆลุ้นไป ก็ผมก็ขอดีใจกับ ผู้ที่ได้ เม็ดพระเจ้าห้าพงไปล่วงหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ติดต่อไป ผมก็ติดต่อไปแล้วนะครับ ก็ผมก็ต้องขอกราบขอโทษพี่ๆ FC ที่ ผมไม่ได้เลือก พี่ๆด้วยนะครับ ก็ คือเม้นนั้นก็ผมก็ดูหลายรอบแล้วนะครับ เขาก็ชอบมาเม้นให้กำลังใจผม อะไรผม ตั้งหลายรอบแล้วนะครับ ก็เห็นว่า ลูกชายป่วยด้วย แล้วชื่อคล้ายๆผมด้วยครับ ผมก็เลย ให้เขาไป ก็พี่ๆอย่าโกรธผมเลยนะครับ ผมก็ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับ ขอโทษจากใจจริงเลยนะครับ ในเมื่อพระราชาบอกให้เลือกได้เพียงคนเดียว ถ้ามีหลายอันผมก็ อยากจะให้พี่ๆ FC ทุกคนเลยนะครับ ก็ แค่นี้แหละครับที่ผมอยากจะ บอกพี่ๆนะครับ ผมก็ต้องขอโทษอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ ก็ร้อนมากๆ พี่ๆดูเหงื่อผม ร้อนมากเลยนะครับ กระเป๋าผมก็หนักพอสมควรนะครับ มีเสบียงที่ผมต้องเตรียมมาใช้ในชีวิตประจำวัน นี่ก็เป็น ผ้าร่มกับ เสื้อ เป็นเสื้อร่มนะ กันฝนได้ด้วย มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งส่งมาให้ผม ผมก็ต้องขอบคุณจาก ในช่องผมเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ผมก็ยังไม่มีตังค์นะ ผมก็ทำงานไปด้วย แต่อย่างว่าผมก็ มีพ่อแม่ที่ต้องดูแลนะ พวกท่านก็แก่แล้วนะครับ ผมก็จะ เสื้อผ้าอะไรนะ ผมก็จะไม่เอาเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากผมก็ จะเอาเงินเนี่ยไปช่วยพ่อแม่ซื้อข้าวสารมากกว่านะครับ พี่ๆ ตัวของผมเนี่ยถึงจะไม่มีอะไรก็ช่างนะครับ แต่พ่อแม่ผมต้องสบายนะครับ ผมจะไม่พร่ำเยอะแล้วนะครับพี่ๆเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อเลยครับพี่ๆเดี๋ยวเราไปหาพระราชากันเลยว่ามีเรื่องอะไรนะครับ ไปเลยครับ เราก็ เดินลงเขากันต่อเลยนะครับพี่ๆ ก็ไม่นานละ ลงเขาถึงตีนเขาก็อ้อมไปฝั่งนู้นอีกหน่อยก็ น่าจะถึงละ แต่ก็ต้องระวังนะเพราะว่าทางมันลื่นมากนะครับ โอ้ยเสียงนกก็ แจ้วจ้าวไปทั่วเลยนะครับ ก็ผมก็ไม่มีอะไรจะมาให้ท่านนะเพราะผมก็ ไม่ได้ร่ำรวยอะไรผมก็ เป็นคน ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งผมก็เอาของไม่รู้ท่านจะกินได้หรือเปล่าแต่พวกท่านเนี่ยที่ผมเคยเข้าไปนะคือกินแต่ผลไม้นะครับ มีแต่ผลไม้ทั้งนั้นเลย แต่ที่ผมเห็นก็คือไม่มีมะพร้าวน้ำหอมนะ แต่กล้วยนี่มีแต่ผมอยากเอามาให้ท่าน เพราะผมก็มีแค่นี้นะครับ อันนี้ก็ถึงทางขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ขึ้นไปเลยนะครับ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเลยครับ ไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกันเลยนะครับ เดินขึ้นเรื่อยๆครับ มันชันมาก เฮ้ยแป๊บนึงพี่ๆเหมือนเจอ อ๋อ คนจะขึ้นไป พี่ๆรู้หรือเปล่าครับว่าพวกนี้มันคือเห็ดอะไร เยอะมากเลยครับ แดงๆด้วย ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไรนะครับคือแดงเต็มเลย ไปเราจะไม่เสียเวลาเราขึ้นไปหาพระราชากันดีกว่า พระราชาครับ พระราชา พระราชาครับ เฮ้ยพระราชา พระราชามันมารออยู่เลยนะครับ เฮ้ย
ลูกนะ
พระราชาสวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดี
ท่านโค้ชสบายดีไหมครับสวัสดีครับ
สบายดี
เอ้าแล้วท่านโค้ชมานั่งอะไรตรงนี้ล่ะครับพระราชา
เจ้าเป็นไงมาไง
ก็หินที่พระราชาให้ผมมันส่องสว่างผมก็ พระราชาน่าจะเรียกผมผมก็เลยมาครับ เดี๋ยวผมขอ นั่งก่อนนะครับตั้งกล้องให้พี่ๆ FC ดู นี่นะพี่ๆน่าจะได้ละ เดี๋ยวผมขอถอดกระเป๋าถอดรองเท้ากราบท่านก่อนนะพี่ๆ อุ้ย สวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดี
ว่าแต่วันนี้มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับที่หินมันส่องสว่างออกมาท่านเรียกผมมีอะไรหรือเปล่าครับ
ก็ ข้าเนี่ยมีภารกิจให้เจ้านะทำอีกแล้ว
ภารกิจอีกแล้วเหรอครับ
ใช่
คืออะไรอะครับ
ข้าเนี่ย ชื่นชอบในการศิลปะ การต่อสู้ของเจ้ามาก ข้าชอบมาก การต่อสู้ของเจ้า เพราะว่าข้า ภารกิจที่ข้าจะให้เจ้าเนี่ยช่วยข้าก็คือ ข้าเนี่ยจะให้เจ้าเนี่ยสอนมวยไทยให้แก่ ลูกชายของข้า
ท่านคดเนี่ยเหรอครับ
ใช่
ก็คือจะให้ผมสอนมวย แต่
ใช่แล้ว
ผมก็ ไม่เก่งเลยนะครับท่าน มันก็พอมีแต่มันไม่ได้เก่งเลยนะครับท่านจะให้ผมสอนมวยนี่มันจะ ได้แล้วครับ
ข้าว่าเจ้าทำได้
อ๋อ
ลูกชายข้ามันอยากฝึก แต่ข้า สอนมันไม่เป็นข้าไม่เคยเรียน
อืม ถ้าพระราชาประสงค์แบบนั้นผมก็ได้ครับ ผมก็จะช่วยพระราชาครับ
การตอบแทนของข้าก็คือเดี๋ยวข้าเนี่ยจะให้พรแก่เจ้า
พร
ใช่
อ๋อ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรหรอกครับที่พระราชาให้มามันก็ เยอะพอแล้วครับ ผมขอแค่ได้ช่วยท่านก็ พอแก่ใจผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเอาผลไม้มาให้ท่านได้ไหมครับ
ได้
ก็คือ ที่สิ่งที่ผมนำมาก็คือ กล้วยน้ำว้ากับ มะพร้าวน้ำหอมเพราะที่เมืองท่านไม่มีมะพร้าวน้ำหอมครับผมก็อยากจะให้ท่านลองชิมดูครับเพราะมันทั้งหวานทั้งหอมครับผมก็ต้องขออนุญาตนะครับ
ดี
แป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆผมจะเตรียม มะพร้าว ให้ท่านเลยนะครับ ท่านไม่ใช้ถุงด้วยเดี๋ยวผมต้องเอา ถุงเนี่ยเก็บไว้ ไม่ให้ท่านไปนะเพราะเมืองท่านเนี่ย คือ เป็นตะกร้านะที่ผมเห็น เขาจะใช้ตะกร้า ท่านคดข้าขออนุญาตเดินไปข้างหน้าหน่อยนะครับ นี่ครับผม
ขอให้เจริญเจริญไอ้หนุ่ม
ครับ
ขอบใจมากเลย
ก็ มะพร้าวน้ำหอมครับผมก็เอามาลูกเดียวเอามาให้ท่านลองชิมนะครับ
ขอบคุณมาก
ขออนุญาตเดินลงไปนะครับ ก็เรื่องที่ท่านเรียกผมมาก็ คือเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว ในป่าเนี่ยมันอันตราย
ผมขอ
ลูกข้าเนี่ย
นั่งแบบนี้นะ
มันอยู่ในเมืองก็จริง
พี่
แต่มันเนี่ยไม่เคยได้เรียนวิชา ศิลปะการต่อสู้เลย ข้าเลยอยากจะ ให้มันได้เรียน รู้จักป้องกันตัวเอง
โอเคครับท่าน เดี๋ยวผมจะช่วยท่านครับ
ขอขอบใจมากนะหนุ่มเอ้ย
ครับผมแล้วท่านจะให้ผม สอนลูกชายหรือ ท่านคนเนี่ยพาไปสอนที่ไหนครับ
ข้าว่าเดี๋ยวพัก หรือว่าเจ้าจะไปในเมืองข้าล่ะ
ถ้าไปในเมืองก็ มันต้องเข้าไปหลายวันเลยนะครับพี่ๆ ผมเข้าไปวันเดียวได้ไหมครับ
ได้ แล้วแต่เองสะดวกเลย
ได้ครับเดี๋ยวผมก็จะพยายามมา ที่นี่บ่อยๆผมก็จะ ช่วยสอนท่านคด แต่ท่านคดน่าจะเป็นไวนะครับเพราะผมดูจากรูปร่าง ฝีมือท่าน ที่ท่านเคย โชว์ให้ผมดูก็ท่านคดก็ได้เลยนะครับ โอเคครับท่านเดี๋ยว ขอโทษนะครับที่พูดโอเค ได้ครับท่านเดี๋ยวผมว่า เดี๋ยวเราจะเข้าเมืองกันเลยไหมครับ โอเคครับ
ไป ยังไงเนี่ยข้าก็ฝากเองด้วยเนอะ
ครับผม ก็เดี๋ยว ผมขอตัว ไปเข้าห้องน้ำสักแป๊บหนึ่งนะครับก็คือทำธุระส่วนตัว
ได้ โอเค
โอเคครับ ท่านหายไปอีกแล้วนะครับ เอ้า ท่านโคด
อืม
ท่านโคดยังไม่ไปอีกเหรอครับ
ใช่จ้ะ
ท่านโคดยังไม่ไปนะพี่ๆมีอะไรหรือเปล่าครับท่านโคด
ท่านช่วยข้าด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวผมขอไปนั่งใกล้ๆท่านดีกว่านะ ขอถือวิสาสะนะครับ ขอเก็บกระเป๋าไว้ก่อน นึงนะพี่ๆเดี๋ยวผมตั้งกล้องให้พี่ๆดูดีกว่า อ๋อ ว่าอย่างไงครับท่าน
ท่านช่วยข้าฝึกมวยด้วยนะจ๊ะ
ได้ครับ
ข้าอยากเรียนจริงๆ
ท่านกุ้มเรื่องนี้เหรอครับ
ใช่จ้ะ ข้าจะได้ดูแลบ้านเมืองจ้ะ
เนี่ยอย่างว่านะครับพี่ๆ ก็คือท่านเนี่ย ต้องเป็นราชาองค์ต่อไปนะ โอเคครับแล้ว ขอถาม อายุท่านได้ไหมครับท่านอายุเท่าไหร่ครับ หรือพระชนมายุท่านเท่าไหร่แล้วครับ
22 ปีจ้ะ
22 ปีนะครับพี่ๆอายุเยอะกว่าผม2 ปีนะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะช่วยสอนท่านเองท่านไม่ต้องห่วงถึงผมจะ
จ้ะ
ไม่เก่งเท่าไหร่แต่ผมก็จะพยายามให้ถึงที่สุดที่จะช่วยท่านได้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็ ต้องขอตัวไปก่อนนะครับท่าน
จ้ะ
ผมจะมาใหม่พรุ่งนี้ก็คือผมมีหน้าที่ที่ต้องไปทำก่อนครับ พี่ๆไปเดี๋ยวเราจะ รีบไปที่อื่นกันเลยดีกว่า
เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
ครับผมท่านเดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวผมไปแล้วครับ ท่านก็ได้ไปแล้วนะครับ ผมว่าผมก็ต้องเดี๋ยวต้องตาม พระราชากับ ท่านโคดไปนะครับ ก็คือร้อนมากภารกิจก็คือผมต้องช่วยสอน มวยให้ท่านโคดนะ ก็พระราชาได้มอบหมายภารกิจ อันใหญ่หลวงเลย ที่จะต้องสอน เจ้าชายเพื่อจะมาเป็นราชาในอนาคตอีกต่อไปนะครับพี่ๆ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะ ทำได้ไหมก็ฝากพี่ๆเนี่ยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คอยเชียร์คอย support ผมไป เรื่อยๆนะครับพี่ๆ โอเค เดี๋ยวเราค่อย มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับพี่ๆ ไปแล้วครับ รักทุกคนนะครับเจอกันครับพี่ๆบ๊ายบาย